กันที่จังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดยะลานะคะ ก็มีคนรักสุขภาพออกมาร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตกันอย่างคึกคักเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่จังหวัดยะลานะคะ ท่านอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ ได้เปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ซึ่งมีทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุและมีน้องๆหนูๆเด็กๆกว่า ห้าพัน คนค่ะ ออกจากสนามโรงพิธีช้างเผือกไปยังสวนขวัญเมือง และกลับมายังสนามโรงพิธีช้างเผือกค่ะ รวมแล้วระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร พร้อมกับทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทยนั่นแหละค่ะ โดยมีกำลังตำรวจค่ะจากสภ.เมืองยะลา คอยดูแลอำนวยความสะดวกเส้นทางการจราจรและความปลอดภัยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยมีพี่น้องประชาชนของจังหวัดยะลาให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งที่เปิดรับสมัครกันมานะคะ ตั้งแต่ช่วงของกลางปีที่แล้วนะคะ กลางกลางปีนี้นะคะ สิบ พฤษภาคม จนถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมแล้วถึง หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ
คุณผู้ชมครับและที่จัง